เอามาต้อนรับ
ไปพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปออกมาลุงกำลังมาแต่ป่ามาเบิ่งมาเพิ่นได้หยังนี่
เมียลายกับตาตี้ไป
อ้ามาแต่ติดแมงจักจั่นบ่ได้บ่
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยผู้ แมงจักจั่น โอ้ยบ่แน่ลูกลุงอ้าได้หยังนะให้เรานะ
สี่มาต้อนรับได้ว่าค่ะได้
นี่เด้อมาเบิ่งหน่อยนิด มาเบิ่งหน่อยลุงได้หยังอ่ะป้าถือไว้ให้เด้อหลานเบิ่งหน่อย อ่ากราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีตอน อันจักจักโมงแล้วนี่ บ่ายสองโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ลุงกำลังมาแต่ป่าเนาะ ไปหาติดจักรจันทร์ เออ ได้อยู่แล้วเอาให้ลายไปเลยปะ ฮะ
มันบ่ฮ้อง
อย่าไปใกล้ที่รถลูกมันสิฮ้อนดิ
เอามา
มาพี่มาพี่มาเบิ่งมาโอ้ยลูกหลานตื่นสิแซว
กินมาเรื่องข้างนอกนะกิน
มาเบิ่งมาเบิ่ง อ๋ออันนี้เลยจ้ะอันนี้ก็ลงมาดินน้ำป้านี่เนาะ
ตาตี้ค่ะสบายดี
จะมาให้ได้สบายดีลูก
เดี๋ยวเราจะห้องกันละ
หาห้องแล้วเฮ็ดให้มันห้องแล้วบัดนี้ ตื่น เอามาให้ใกล้ เอาป้าหลานญาติป้า
เฮ้ยย่านดิ
เอาป้าป้าป้าเอา ป้าได้ไหมหลานญาตินะป้า โอ้ยพี่ป้า
แม่จะจันไหน โอ้ยนะคนย่าน
ตื่น
แล้ว
ย่านบ่ลูก ย่านบ่ลุงไปหามาแต่ละไกลไปย่านบ่ดิ บ่
บ่รู้ละ
ตื่นนะเพิ่นน่ะ มึงเชื่อย่านบ่ ฮะ
จะย่านใช่เหรอ
ลงมานำ บ่ลูก บ่ มึงเชื่อ ลงมาเล่นน้ำป้าป้าขึ้นไป อัน เยี่ยมเบิ่ง อาการเพิ่นกับแม่กับลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันลงมานำเนาะโดยสบายดีสบายดีน้องเชยต้า
สบายดี
โดยสบายดีน้องเชอ โดย นี่เป็นมื้อวันหยุดพี่น้องเอ้ยหลังจากเมื่อวานนี้ที่แมงเตอร์ลงคลิปไปเนอนลงไปตอน ประมาณซ้ำนี่แหละเกือบบ่ายสองไป หับลูกพี่น้องเอ้ย ไปหับลูกกา พอหลับมาจากโรงเรียน อันสิ่งที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปรับบัดว่า รถมอเตอร์ไซค์ล้ม ของเชอกับแม่พี่น้องเอ้ยเจ็บ ส่วนแม่น้องเตอร์กับแม่ต้าเพิ่นลงก่อนเนาะ เลยบ่ได้เป็นหยัง แม่เพิ่นสิสิเจ็บแห้งแน่หน่อยนึงแม่งเชอเพิ่น น้องเชอเพิ่นเจ็บแข้งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเจ็บนี่แหละบ่ได้เจ็บหลายปานใด
หลังลองตับมันบ่งอ่ะ
หัวเข่าเพิ่นนี่
เอาออกมาให้อ่านนะ
เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่ได้ดีแหละอันนี้เนาะ
ลุงติดปีกมันแล้ว
ไหนลูก
เอาบ่ได้
เดี๋ยวลงมาดิน้ำคือเก่าจะได้บ่ อืม ช่างขี้ลายใช่แต่เก่าลุงได้บ่ได้บ่ได้
ทิม
เอ๊
มันเหนียวเหนียวได้
ห้องแช่อยู่
อุ้ยยังติ่ง
หากพากันมาแต่เฮือนแม่น้องเชอพี่น้องเอ้ยขึ้นไปเยี่ยมเบิ่งเพิ่น
อยากไปได้
อันอาการเพิ่นแข้งขาเพิ่นแหละช้ำเน่าเนาะเพราะว่ามัน ล้มแหละ อันนั้น กำลังสิจอดแต่ยังบ่ได้ ยังสตาร์ทเครื่องไว้อยู่ แต่น้องเชอไปกำอันไปบิดอันนั้นมัน คันเร่งมันออกไปเลยแต่กี้ว่าสิจอดอะ สิให้ลงก่อนหั่นนะ แต่ข่อยก็ไปต้าลงก่อนบัด แต่ผัด ล่มไปเลย พาไปแล้วไปหาหมออยู่ว่านนี่มา แล้วพากันไปถามเมื่ออาการเพิ่นแหละเนาะ ก็ไข้แน่แล้ว กินยาไปให้แน่ เป็นไงเจ็บน้ำบอดข้างเพิ่นเพิ่นแน่มาเด้อฮ่าจะเมื่อเบิ่งป้าบ่ได้ว่าฮะ
แล้วเมื่อวานนี่นะ
ว่า
โอ้ยไปแล้ว
แต่ขาเพิ่นนั่นแหละน้ำแข็งเพิ่นกับขากับอันน้ำค้างพี่น้องเอ้ยแม่เชื่อกะ ฮะ อืม ใช่แต่แม่นเบิดชี่นะเมื่อวานนี่น่ะ อืม กำลังสิ ฮอดอันว่า แบบบ่จอดนั่น ยังสตาร์ทรถยังสตาร์ทเครื่องอยู่นะ ป้ากำลังสิลงลงแล้วกำลังสิโจมไอ้ต้าแล้วว่าสิไปโจมเอาเพิ่น พอดีบิดไปเลยแล้วป้าก็แล่นเอาแล่นเอาเพิ่นก็แล่นไปเอาแม่เพิ่น ตามรถ ตามรถหุ่นไลเขาพี่น้องเอ้ยรถทอรถเขาบ่ได้เป็นหยังหน้าหน้ารถแมงเชอร์แน่มุนเบิด ก็สิ ไปช่องก็คือสิแพงเดืออยู่ดอกเนาะ จักแล รถเพิ่นจอดไว้นะรถหุ่นไล จอดไว้ กำลังสิจอดว่าให้ลูกหลานไปซื้อขนมเพิ่นจอดยังยังบ่ได้นั่นซ้ำ ท่านน่ะแม่นเจ็บเบิดสามเบิดสี่โอ้ยสาดสิเจ็บสิปวดพี่น้องเอ้ย เนาะแม่นเชื่อกะสองรอบเลยน้ำร้อนลวกอีกแล้วก็ ทั้ง รถเพิ่นเกิดอุบัติเหตุอีกแน่ ก็ดีได้เนาะ สิหาเฮ็ดอัน หายาโฟเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นอยู่ เอ้ามันบินไปของลุงได้เลย เพื่อสิได้ตัวนึงไงเราให้นี่นี่ตัวแม่นมาห้องลูกตัวแม่น่ะนี่สิเป็นตัวแม่นมาห้อง
จับที่ได้ให้มันบินน่ะ
จับไปสิเออ นั่นเอาตัวเทิกบ่เอาตัวผู้มันจัง น่ะเข้มยุงนะยุงเขาบอลเสือน้องน่ะ
ไม่ได้ ทำไม่ได้
จำไม่ได้
จับขามัน จับขามัน
แล่นแตกตื่นกันอีกบ่เนาะ
จับขามัน
แตกตื่นกันเมื่อวานนี่ก็ตกใจอันนั้นแหละจะไปรับเพิ่นตะเว้นพี่น้องเอ้ย จักตกใจหยังตกใจย่าบาดนี้
อ้า
จักเป็นจังไรพ่อแม่พี่น้องเพิ่นทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ปลอดภัยกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะเบิ่งระมัดระวังกันแน่ ไหนลูก ขี้มูกย่อยได้บัดนี้ เลย อืม น้องย่านนะน้องไห้ลูก หัวเปียกหัวเปียกสาวน้อยคนนี้ <laughs> ฮ้อน
ใครลองสีอย่างไง
ว่าป้าให้กินนี่ย่านนะ
จับไปจับ ใครลองสี
เอาหนู
อยากได้ตัวทุก
มันได้ตัวเถอะ เบิ่งแม่ให้ตัวผู้แล้วมันห้องตัวแม่มันบ่อยากห้องลูก คิมให้น้องน้องคิมตัวผู้แล้วนะ
เบิ่งนี่เถอะ
เอาลูกหาให้น้องหน่อย มันฮ้อนนะอากาศฮ้อนว่าพายุสิเข้าได้ระวังเด้อทางนี้กันเนาะ ว่าสิมีพายุ หมักเห็บกะหมักเห็บใหญ่พอแห้งได้มันนี่ อะไรบ่ลูก
เก็บ ขอขี้เก็บเลย
โยมท่านสิได้กินหมักเห็บ จะขี้ได้ ต่องเอ้ยฉันขี้ได้เด้อต่องเอ้ย
เคี้ยวเคี้ยวตัวเมียมันสี
เอ้ย เฮ้ย
อันนี้ตัว
เอ้ย
ตัวตัว ก็มาได้ตัวเอาปีกมันออกเอาปีกมันออก
เอ้ยสิให้ได้จ้อยบ่เนี่ย
ลูกสีให้
ฮ้อนเด้ หัวเปียกหัวเปียกโอ้ยเนาะ แดดก็บ่ได้แดดปานใดแต่มันมุกเท่าเนาะ
เสียงห้อง
มันสิครึ้มเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นข่าวว่าวันที่ยี่สิบเก้าหามที่หนึ่งเมษาระวังพายุเด้อพุ่นน่ะไปทางใดก็ระมัดระวังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะเก็บไว้เก็บไว้ลูก เอาไปให้แล้วตำนะแม่น่าจะกินข้าวไปจัก
ชลินตัวเมียมันห้อง
ลุงมา ถ่ายคลิปเบิ่งแล้วมาจะติดจักรจันทร์พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนาะ เป็นราคาแล้วเพิ่นขายกัน ตัวละพันบ่จักบ่จำกันกับแมงแคงพุ่นน่ะนี่ ยังบ่ได้หลายปานใด ไปทางบ่มีแน่เนาะ บ่ค่อยมีปานใด
ชลิน
ย่าน
ไปแล้ว
เมียน่ะพอได้มันห้องฉะนั้นอยู่พุ่นน่ะเสียงดังแมงอีอันนี้ แมงอีจันกับแมงอีอีบ่ได้คือกันอันนี้แมงอีพี่น้องเอ้ย แมงอี อ่ะมันห้อง
นี่คือกัน
อ้าวว่าเล็บดำแท้ลูกตัดเล็บเลย
ตายตัวเองได้
ใส่ตัวเองก็ได้ คักแค่ไหนบ้างอ่ะ
เอาเถอะ
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
เอ้ยเอ้ย
ไหนอ๋อห้องอิงอิงเยอะนะ
แม่แม่แม่ปะ
ไม่ละได้อยู่กับไผใช่ลูก ไม่ละก็อยู่ผู้เดียวแล้วมาป้าไม่ละแล้วมันนี่ เฮ้ยอ้าจับเชือกบ่นะ
ที่แม่
เอาไปให้ลุงไปให้ไป
เชื่อดิ
เฮ้ยแกเชือกจับเชือกสิเด้อ โอ้ยเนาะ บุญแต่บ่เป็นแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะลานกะบ่เข้าถึกไปแข้ง เนาะ แม่เพิ่นได้น้ำเหนีเน่าเบิดอันนี้กับน้ำค้างเพิ่นนี่ เนาะแมงเตอร์เมื่อดินน้ำเพิ่นเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายคลิปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เออมันอยากซ้ำมันนะมันเน่าเด้ มันเจ็บมันเครื่องอยู่หั่นแหล้วเนาะ ดีเท่าเป็นอย่างแห้งพี่น้องเอ้ยพาดเคาะไปแมงเชอเพิ่นก็สองรอบเลย ทีนี้กันให้พาลงมาสูดรดน้ำน้ำทางวัดเพิ่นอยู่ เนาะ สูดรดน้ำเฮ็ดอันแต่งแก้หยังก่อนให้เพิ่นก่อน
ปริญญา
ย่านนะ
มันจะตก
เอาไปให้พ่อ พ่อมา
เอาไปให้แล้วไปดูไปยังไม่ได้จำไหมเอาไว้แล้วบ่ใช้ให้น้องดินยาดินเด้
มาพี่นะมาไม่สิปิดตามแม่
ปิด
เบิดเวลาดิ
ตาเถอะได้
ปิดตามกินไปตอนเที่ยง
เบิ่ง ฝากชื่อหัวหาน้ำนะ โลหนึ่งนะโลสิบสี่พันสิบห้าพัน ลมมาเลยเด้บัดนี้ระวังเด้อ ย่านนะ <laughs> ตกใจเห็นลมมานะ <laughs> ย่านนะ
เห็นลมมาว่าอยู่หัวใจต้องกระทะว่าอยู่
ให้ตื่นเขาว่าอยู่ ย่านนะ เบิ่งค่ะเบิ่งไก่ลุง ห่านระวังเด้อนางเด้อลมมาเด้อลูก ไอเตอร์ไปดินเฮือนยายยังไม่ได้เมื่อเอาซ้ำนี่ ใช้ดุงกันมึงเนี่ยจะชื่อเท่าไรเช้านี่
เท่าไหร่นี่นะ
สิบสี่พัน
สิบสี่พัน
อ่าได้ได้บ่ อ่า ไก่เห็นไก่ลุงเพิ่นเกลือหัวหานใหญ่ไว้พี่น้องเอ้ยแมงเตอร์ก็เลย ซื้อมาเกลือมันก่อนยังน้อยๆหนึงไก่แมงเตอร์ ฮะ ซ้ำกันหั่นแหละของได้ตัวโถงใหญ่วะเบิ่งค่ะ ตกตรงนี้ เบิ่งค่ะ
สิบโลเก่าเลยที่
โอ้ยซ้ำกันอันนี้ใช้ถุงน้อยวะอันน่ะ ไม่ใช่มาเปลี่ยนกันว่า <laughs> ถุงน้อยกับถุงใหญ่ที่ว่าลาย ตรงนี้ไก่แล้วนะ ชื่อมาพร้อมกันไก่แล้วจนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยแมงเตอร์โดดบ่ได้เอาหัวอาหารให้เพิ่นกินมีแต่เอาข้าวปลาย เอาข้าวปลายให้มันกินวะ
เบิ่งคือคนละรุ่นกันเลยแหละ
โย มื้อนี้เจ้าบอกอันนั้นเจ้าหน่อยฝนตกแล้วนี่ ไก่เรายังเหลือสามตัวไก่แมงเตอร์ยังเหลือสี่ตัวไก่ทั้งหมดสิบสี่ตัวพี่น้องเอ้ยสิบสี่ตัวยังเหลือเท่าไหร่ ยังเหลือสี่ห้าหกเจ็ดยังเหลือเจ็ดตัว ไปเจ็ดตัว สี่สิบห้าตัว เบิดเลยยังเหลือเท่านี้ มันจะมันตัวผู้ได้ตัวนี้ หางกุ้นๆนี่น่ะได้หางกุ้นนี่
ว่าไก่นี่ว่าเป็นแม่เบิด
หัว ตัวแม่ใช่น่ะตัวแม่กับสองตัวนี้ตัวผู้ตัวน่ะ
ว่าไก่ไข่เพราะว่า
เอาไก่ไข่กับมันก็มีตัวผู้ตัวแม่แล้วเนาะมันจะมีตัวนั่นเบิด ไปฉันเมื่อเบิ่งไก่แมงเตอร์พี่น้องเอ้ยอันนี้ไก่ดุ้งเห็นไหมแตกต่างกันหลายเติบได้ไก่รับไงนึงผู้ บ่ทันอยู่หั่นเพราะว่าแมงเตอร์มีแต่เกลือเข้าไปเด้มันเอาบ่ได้เอาหัวอาหารให้เพิ่นกินหั่นน่ะ มันกินอยู่บ่นี่เนาะลุงเนาะ โอ้ยโอ้ยมันกินบ่
เออ
มาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอาปลากูได้กินนะ
เออเอาเข้าไปก็บ่ค่อยอยากกินปานใดหั่นนะ
สิบสี่
สิบสี่คือกันน่ะตัวกันว่าสิบห้าเช้าได้ได้ <laughs> แล้วก็จะมาของตัวหลายกว่าแจ็คเสียป้าที่มันเพิ่นน่ะทงไง เฮ้ยจ้ะ เออฝากป้าซื้อมาเพิ่มหา เออ เบิ่ง ไก่เราใหญ่ๆนะไก่เรานี่ มาเบิ่งกันมืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแล้วน่ะ บัด ตกก็เป็นตาย่านเนาะจักลมจักฝนโอ้ย จักกี่ใดภัยธรรมชาตินี่พี่น้องเอ้ยแต่ย่านขึ้นแต่ละมื้อละเว้นโอ้ยเนาะ อันนี้แหละเพิ่นว่าปีสองพันยี่สิบห้าโลกาสิไหววันนี่ดีแล้วแบบนี้ สมเพิ่นเว้าอีดี แบบสิได้เนาะแผ่นดินบอกดินไหวที่ก็บ่จัก คืนนี้ก็พอยเตอร์มันโทรมากะแม็กเตอร์ให้อยู่พี่น้องย่าน ทั้งน้องทั้งนุ่งเนาะจักน้องจักลูกจักผัวอยู่พู โอ้ย มึงแน่ไก่ของแมงเตอร์นะ ยังตัวน้อยๆอยู่ ในระหว่างที่ของเราน่ะตัวบักไง ต่างกันครับยังสี่ตัวพี่น้องเอ้ย กินหัวอาหารลุงดูกินบ่อ้าว จะสิกินหรือบ่ได้นี่บ่เคยกิน เชื่อเชื่อ กินบ่รู้หันครับกินได้ชื่อมาให้กินอีก เผื่อใหญ่ไว้จ้ะ เห็นของเราคือตื่นตาก็เลยซื้อมา เชื่อโอ้ยปลูกผักบัวหญ้ากะสิได้นี่ไก่กาสะอยู่เชื่อ ผักบัว กำลังสิออก น่ะเอาหัวผักบัวมาปลูกพี่น้องเลยไก่สะเลยนี่เชื่อ เชื่อ เบิ่ง บัวผักหอม หอมก็กำลังจะออกปลูกรุ่นก่อนนั่นไก่พันธุ์ของแมงเตอร์นี่แหละเนาะกินจนเบิดแล้วก็มาหว่านใหม่อีก หมกบวบ กำลังสิเป็นหมากพี่น้อยเป็นลายอยู่เช้านี้ก็ปิ้นมาให้ยายเตอร์เพิ่นใส่แกงหน่อไม้อยู่ แต่มันบ่พอสิได้ขายดอกมันมันบ่แบบใหญ่บ่พร้อมกันหั้นนะ บวบหอม โอ้ เนาะ นี่เด้ หมากมันกะ บวบปุ่ม หมากน้อย อันนี้ใหญ่ โอ้ โหบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกพายุสิเข้าอีกเลย เขาคอยระมัดระวังเนาะตามที่เพิ่นข่าวมากะ เฮาก็ต้องระวังแน่พี่น้องเอ้ยไปทางใดมาทางใดก็ ควร ระมัดระวังกันเนาะ เห็นข่าวว่าวันที่ อันนี้วันที่สิบเก้าหาวันที่หนึ่งเมษาเพิ่นว่าพายุสิเข้า จักสินี่หลายเด้อเนาะ คืออย่างเช่นประเทศไทยประเทศเมียน มาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ตึก ห่างถล่มกันบ่แม่นง่ายเนาะเมื่อวานนี่กะ โอ้ตัว เสียหายหลายอย่าง เนาะก็ขอให้ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะสู้ๆกันเบิดสุขุสู่คนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางอื่นทางไกลพี่น้องเอ้ยจากบ้านจากเมืองย้อน บ่มีเงินมีคำย้อนความทุกข์ความยากเนาะไปแล้วก็ยัง บ่คิดว่าสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ย่านพี่น้องเอ้ย เห็นข่าวแล้วก็บ่อยากเบิ่งฮอตโทรศัพท์บ่อยากเข้าฮอต Facebook บ่อยากเข้าฮอตอัน YouTube พี่น้องเอ้ยเลื่อนไปทางใดก็เห็นแต่ข่าวแผ่นดินบอกดินไหวนี่เนาะ เมื่อยคนบัดคนแห่งเป็นโรคประสาทอยู่แล้วแมงเตอร์นี่ เห็นในแห่ง อยู่บ่ได้เมื่อคืนนี่ก็นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย ย่านเนาะ อันนี้ก็ลมมาแล้วเริ่มลมมาเลย กินอยู่บ่ คำกินได้ซื้อมาให้กินเบิ่ง แข้งหักเลยฮะจักเป็นไปซัง บ่ปล่อยเวลาปล่อยเลยสิไปตอดแต่พักจนมุ่นเบิดสองนานค่ะว่านน่ะบ่ได้กิน ซะเก่งเก่งไก่น้อยๆนี่ก็ได้ ก็เลยสิ อันขังเพิ่นไว้ก่อน พักไงพุ่นแหละจังได้ปล่อย มีแต่อันนั้นเอากินเกี้ยเกี้ย ต่างกันอีดีไก่เรากับไก่เฮา เบิ่งให้เบิ่งก่อน นี่พี่น้องเอ้ย ไอ้เกี้ยเกี้ยเกี้ย เกี้ยเกี้ยเกี้ย ไก่เราตัวเป็นไง ซื้อมาน้ำกันน้ำเดียวกันเนาะชมว่าให้กินหัวอาหารนี่ดอกแมงเตอร์บ่ได้ค่อยซื้อให้เพิ่นกินก็แต่เอามาก็เลย อยากซื้อให้เพิ่นลองกินลองเบิ่งเห็นเด้เพิ่นก็ตอดกินอยู่ ตัวน้อยแข้งหักซะตัวนั้นหั่นน่ะ เสือเสือเอาอัดไว้ก่อนค้างไว้นี่แหละ ปล่อยเดี๋ยวไปกินผักกินหญ้าเออ ค้างไว้ ลมมันห่วยมาเลยพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเมื่อเอาไอเตอร์เพิ่นก่อนอยู่เฮือนย่าเมื่อดินเฮือนย่าเมื่อเช้านี่เนาะ เพิ่นว่าแล้วให้มาเอาไอเด้อเพิ่นมาเนาะแม่เมื่อแม่เมื่อส่งให้ไปเด่นอยู่เฮือนย่า บ่ได้คอยไปเด่นน้ำลาวหรอก อ่าวันเสาร์วันอาทิตย์นั่นเถื่อก็ พาลูกไปเล่น เมื่อเอาไอเตอร์ก่อนยันลมยันฟ้ายันลมยันฝนตกมาเลย ยากเนาะยากกูไม้กูตอกพี่น้องเอ้ยฟ้าลมฝนตกเดี๋ยวนี้มันก็บ่คือแต่ก่อนเนาะแต่พ่อแต่แม่เฮาว่าลมธรรมชาติฝนตกแบบธรรมชาตินี่ดอกจักผ้าห้องผ้าแตกผ้าลังบ่จักลมผ้าหยอกผ้าโยมาเนาะแต่ญาติ ได้กะ สมว่า โลกสิแตกสลายคือเพิ่นว่าอยู่บ่ญาติเด้พี่น้องเอ้ย บวบกะ คำงัวบ่กินที่เสียดายอยู่นี่ งัวกินงัวเข้ามาหัวก็ได้ เอาเอาอาหารมาให้เพิ่นก่อน ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะแมงเตอร์กับศิลาพี่ด้านน้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่ประสบ ภัยแผ่นดินไหวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยหรือว่า ทางอื่นๆเนาะก็ขอให้ ปลอดภัยกันเบิดสุขสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าแต่พี่น้องทางชาวลาวเฮาก็คือกันเนาะที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทย ก็ขอให้ ปลอดภัย กันเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้แมงเตอร์กลาพี่ลาน้องไปเพียงซ้ำนี้ก่อนไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าสบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะลาไปพบบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย